หม้องสี่แยกหม้องนี้เปลี่ยนใหม่เบิดเลยเนาะ สี่แยกกลางหมู่บ้าน
Laut.
อืม เสียงดังแสบว่ะ เขาขูดทำความสะอาดถนน พุ่นนะ รถขนทรายก็มาอีกแล้วพี่น้อง
Da kam jemand.
ก่อนเฮาสิข้ามเฮาจะต้องถ่ายรถขนดินขนทรายผ่านไปก่อน
Mit Kaffeebecher.
เหยียดคอม เบิ่งถนนหนทางก่อน
Der macht nicht auf.
นี่ สี่แยกว้ายลม นั่งดีๆลูก Lass mal gucken. Da und da พุ่น เบิ่ง เขาขุด ข้ามแล้วเหรอเอะเอาเหยียบตีนหมา คน เขาคนมากองไว้
Mama ist laut, Mama ist laut.
ขุดออกไปทาง ทงหน้าอีกทางหนึ่ง เบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ยคุณ เข้า สวัสดีค่ะน้องแสบ แสบไอ้แสบ มื้อนี้ท้องฟ้าก็ครึมๆมืดๆมัวๆพี่น้อง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปโรงเรียนละไป อ้ายไปก่อนละ เหลือแต่แสบไปที่หลัง ลมวีวีพี่น้องเอ้ยหนาว ตอนนี้ อากาศอยู่ที่หนึ่งองศา ถึงทางแว่เขาละ
ลูกชาย
อือหือ เครื่องบิน <laughs> เครื่องบิน ไปเร็วๆ แปดโมงสี่ครึ่งละ ค่อยเขาห้องใดแค่ ข้างกำแพง แค่เก้าโมงเนาะ ส่วนอ้ายน่ะไปก่อนแล้วแต่เช้า เหลือแต่น้องแสบ ถึงอนุบาลละ แต่ว่าเขาสิพาอ้อม ไปเขาทางอีกทางหนึ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้เขาแบ่งเป็น ห้องเป็นห้อง ห้องละประตู ส่วนแสบสิได้อ้อมเขาไปทางหลัง ที่ติดกับสนามเด็กเล่นของโรงเรียน อันนี้คือโรงเรียน อันนี้คืออนุบาล เวลามาหับกะ มาหับพร้อมกันอ้ายกับน้อง สนามโรงเรียนก็บ่ใหญ่
Finger.
เออหนาวไปเร็วๆสนามโรงเรียนก็บ่ใหญ่พี่น้องมีหม้องให้เด็กน้อยเล่นแค่นี้แหละ ในข้างเทิงเนี่ยเขากำลัง ต่อเติม เพื่อที่สิเฮ็ดโรงเรียน ขยายโรงเรียนเนาะ โรงเรียนมันน้อย นั่นทางเข้าหนองแสบ สิอยู่หม้องที่พ่อกับลูกเพิ่นย่างมาหั่น อันนี้ก็สิเป็นสนามเด็กเล่นของโรงเรียน พู้น สิขยายห้องอีกเนาะเพราะว่าห้องมันมีแค่ห้องที่หนึ่งห้องห้องที่สอง บ่พอเด็กน้อยเด็กน้อยหลาย มาหาแสบอยู่โรงเรียน ประตูก็สิมีสองชั้นพี่น้องฟังนี่ อันนี้ประตูทางเข้า ที่สอง แล้ว มันนี่ก็สิมาถ่าอ้าย อ้ายยังบ่ได้ออกมา อากาศก็ยังมืดๆครึมๆอยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขึ้นได้บ่เอ้าอ๋อ อ๋ออ๋อ
Ich weiß, kann ich hochheben? Dann kann ich auch besser, kann ich,
มา
kann ich hochklettern.
อ่าอ่าอ่า อ่ะไปคนเดียว งั้นเดียวไว้จ้ะ โอ้โอ้โอ้
Wir machen
หมา
hier, okay?
ถ่าเล่นนานกัน มันในอารมณ์เหรอแล้วอายมาละ อายเล่นนานมาละ ฮัลโหลลูกโอ้สกปรก เอาสเตน นะ มาละไปกลับบ้านบายบายแสบบายบาย วุ้น ดีวะ
Gut.
บายบาย
Ich hab, ich hab mein, ich hab meinen Schulranzen.